เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุม สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา อาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ผู้สนับสนุนการดำเนินงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มที่ระลึก และพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนเยาวชน พี่นำน้องรักน้ำ จากโรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล จังหวัดสระบุรี และโรงเรียนเสริมงามวิทยาคม จังหวัดลำปาง นับแต่ก่อตั้งมูลนิธิอุทกพัฒน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ได้ดำเนินงานร่วมกับทุกภาคส่วน บริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เห็นความสำเร็จของการบริหารจัดการทรัพยากรดิน น้ำ ป่า พลังงานอาชีพ และกองทุนชุมชน โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุมชนสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง ได้กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครัวเรือน รวมพื้นที่กว่า สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อย ไร่ ลดรายจ่ายในครัวเรือน และมีรายได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งสร้างตัวอย่างการดำเนินงานไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ใน ยี่สิบหก ชุมชน รวม สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม ไร่ รวม สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ไร่ ช่วยรับประหยัดค่าชดเชยความเสียหายได้ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านบาท นอกจากนี้ยังเกิดพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จ เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ เพิ่มขึ้น สอง แห่ง รวมเป็น ยี่สิบแปด แห่ง ได้แก่ชุมชน บ้านดงผาปูน อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ซึ่งเดิมประสบปัญหาน้ำหลากน้ำแล้ง เนื่องจากไม่มีแหล่งกักเก็บ และขาดการบริหารจัดการน้ำ เมื่อชุมชนให้ความสำคัญจึงร่วมกันดูแลพื้นที่ป่าชุมชน ที่เป็นทั้งแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร ต้นกำเนิดของอาชีพรายได้ โดยมีข้อตกลงดูแลรักษาป่าร่วมกัน ระบบนิเวศของป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ไม่เกิดไฟป่า ยังขยายเนื้อที่ป่าชุมชนจาก แปดร้อย ไร่ เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ จนทำให้ชุมชนเป็นต้นแบบของการฟื้นฟูเขาหัวโล้น ที่ปรับเปลี่ยนมาปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง และทำวนเกษตร เกิดผลผลิตที่หลากหลาย เกิดการรวมกลุ่มอาชีพ ส่วนชุมชนบ้านร้องแง อำเภอปัว จังหวัดน่าน ประสบปัญหาน้ำหลากน้ำแล้ง ชุมชนใช้กฎมังรายศาสตร์ ในการจัดสรรน้ำ ผ่านแต่ตาง ส่งน้ำผ่านนาขั้นบันไดและลำเหมือง และเรียนรู้การบริหารจัดการน้ำตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นำแผนที่น้ำผังน้ำมาวิเคราะห์ปรับปรุง บำรุงรักษาลำเหมืองและฝาย สามารถแบ่งสรรปันน้ำไปยังสามตำบลข้างเคียง ทำให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า น้ำไม่หลากเข้าทั่วหมู่บ้าน มีน้ำทำการเกษตรตลอดปี ชุมชนมีคุณภาพชีวิตดี ผลการดำเนินงานของมูลนิธิอุทกพัฒน์เกิดจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชน สถาบันการศึกษารวม สี่สิบหก แห่ง ที่ร่วมกันดำเนินงานเพื่อให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง ด้านทรัพยากรดินน้ำป่าและพลังงาน